เปิดจองลูกสุนัขอเมริกันอาคิตะเพศเมีย 4 ตัวเกรดคุณภาพส่งออก
เป็นสีดำหมดเลยตัวเมียสี่ตัว
ลูกสุนัขอเมริกันอาคิตะเพศเมีย 4 ตัวเกิดวันที่ 20 กันยายน 2566 พ่อเป็นแชมป์ประเทศไทยเกรดคุณภาพส่งออกโครงสร้างดีสุขภาพแข็งแรงขนฟูแน่นสีสวย รายละเอียด เพศ เมีย น้ำหนักตอนคลอด 600 กรัม สายพันธุ์ อเมริกันอาคิตะ ลักษณะ โครงสร้างดีสุขภาพแข็งแรงขนฟูแน่นสีสวย ประวัติ พ่อเป็นแชมป์ประเทศไทย การจอง มัดจำ 10,000 บาท รับสุนัขได้เมื่ออายุครบ 2 เดือน สนใจติดต่อ โทร 0868822589 Line DOGS WONDERLAND HOUSE ข้อมูลเพิ่มเติม ลูกสุนัขได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้เชี่ยวชาญ วัคซีนครบถ้วนตามโปรแกรมอายุ ถ่ายพยาธิครบถ้วน สนใจเป็นครอบครัวเดียวกันกับน้องหมาอเมริกันอาคิตะตัวน้อยๆติดต่อได้เลยนะคะ รีบจองก่อนหมด สุนัขพันธุ์แท้เกรดคุณภาพส่งออก รับประกันความแข็งแรงและสุขภาพดี สนใจทักแชทได้เลย สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา หมายเหตุ ราคาอาจเปลี่ยนแปลงได้ตามเงื่อนไข เงื่อนไขเป็นไปตามที่ Dog Wonderland House Kennel กำหนด